สวัสดีค่ะเด็กๆแล้วก็สวัสดีค่ะคุณครูปลายทางเด็กๆที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยพบกันชั่วโมงที่
สาม
ชั่วโมงที่สามของวัน
พุธ
วันนี้วันพุธแล้วนะคะแล้วตรงกับวันที่เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเดือนอะไรเอ่ย พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
ห้าสิบเจ็ด
ห้าร้อยห้าสิบ
เจ็ด
เจ็ดแล้วจ้ะอ้าวโอมนั่งลงให้เรียบร้อย หาอะไรจ๊ะ หาอะไรลูก ไม้บรรทัด เจอยัง เจอยังคะ อ้าวนั่งได้ยัง ถ้านั่งแล้วหันหน้ามาหาคุณครูตอนนี้สมุดเก็บให้เรียบร้อย นะคะวิชา คณิตศาสตร์ที่เมื่อกี้ที่หนูเรียนไปตอนนี้เก็บแล้ว แล้วเราจะเข้าสู่วิชา ภาษาไทยกันนั่นเองนะคะภาษาไทยถ้าเด็กๆไม่ตั้งใจ เด็กๆจะอ่านหนังสือได้ไหมลูก ไม่ได้นั่นเองแล้วก็ถ้าอ่านหนังสือไม่ได้ จะเรียนรู้เรื่องต่างๆได้ไหมคะ ไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นสองตาของหนูต้องทำอะไรคะลูก สองตาดูสองหู อ่าสองหูต้องฟังด้วยแล้วก็ไม่นอนเรียนทำไมคุณครูถึงบอกว่าไม่นอนเรียน อ่าเดี๋ยวก็หลับหรือถ้านั่งเรียนหรือนอนเรียนอย่างเดียวไม่พูดกับคุณครูก็ หลับอีกเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ ยังไม่ถึงเวลาที่เด็กๆพักเรียนหนึ่งชั่วโมงก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปพักกลางวันนะคะพักกลางวันไปทำอะไรคะ ไปรับประทาน อาหารนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไหนใครไม่รับประทานอาหารกลางวันบ้างพอถึงเวลาที่คุณครูตักอาหารให้แหบหนีไปเที่ยว ไปวิ่งเล่น จนคุณครูตักเสร็จแล้วหนูก็ไม่ได้รับประทาน พอสัญญาณเข้าห้องเรียนก็วิ่งเข้าห้องเรียนโดยโดยโดยที่ไม่ได้รับประทานอาหารกลางวัน มีไหมคะ มีไหมคะ อ้าวไม่มีเมื่อไม่มีลองนั่งตัวตรงสิลูก อย่าให้คุณครูเรียกโอมครั้งที่สองถ้าเรียกครั้งที่สองแล้วเป็นยังไง ครูจะแจกขนมเปี๊ยะ อ่า มีอะไรน่าสนใจมากกว่าคุณครูที่อยู่หน้าห้อง มีไหมคะ มีดินน้ำมันที่น่าสนใจ มีหนังสติ๊ก มีไม้บรรทัด มียางลบ หรือมีหุ่นยนต์อยู่ใต้โต๊ะ อ้าวเมื่อไม่มี นั่งตัวตรงแล้วหันหน้ามาอย่า เลื้อยอ่าเลื้อยใช้สำหรับอะไรคะลูก งูนั่นเองเพราะทั้งนั้นถ้าแสดงว่าเลื้อยนี่แสดงว่ากำลังจะเป็นอะไร
งู
เป็นงู เด็กๆอยากเป็นงูไหม
ไม่อยาก
ไม่อยากนะคะถุงก๊อบแก๊บถุงพลาสติกที่ทำเสียงดังกึกกักกึกกักอยู่เนี่ยเป็นไง น่ารำคาญไหม น่ารำคาญนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำเสียงให้น่ารำคาญครูบอกแล้วว่านักเรียนเป็นผู้ ผู้ ผู้ฟังอ่าผู้ฟังเป็นนักเรียนคุณครูเป็นผู้ ผู้พูดตอนนี้เรามี อยู่ในห้องคือสองประเภทก็คือผู้พูดกับผู้ ฟังตอนนี้นะคะนักเรียนเป็นผู้ฟังคุณครูเป็นผู้ พูดนั่นเองเมื่อผู้พูดพูดต้องมีคน ต้องมีคนฟังถ้าไม่มีคนฟังเป็นยังไง คุณครูบอกว่าพูดอยู่คนเดียวเป็นคนอะไรคะ ไม่ปกติแน่ๆเลยนะคะอ่ะทีนี้มาเข้าสู่เรื่องของเรานะคะเมื่อวานนี้คุณครูสอนเรื่องอะไรไปคะ
พยัญชนะ
พยัญชนะหรืออักษร ไทยนั่นเองนะคะอักษรไทยที่เราใช้กันมีกี่ชนิดคะ เมื่อวานที่คุณครูสี่ชนิดชนิดที่หนึ่งคือ ชนิดที่หนึ่งคืออะไรคะโอม ชนิดที่หนึ่งคืออะไรคะลูก อะไรคะ พยัญชนะไทยอันที่สอง สระอันที่สาม วรรณยุกต์สี่ ตัวสะกดนั่นเองนะคะยังจำได้ไหมเนี่ย จำได้ไหมคะอ่าคำที่เราเรียนรู้ในเรื่องของน้ำใสนะคะก็จะประกอบไปด้วย สิ่งที่คุณครูบอกเมื่อสักครู่นี้พยัญชนะสระตัวสะกดวรรณยุกต์นะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้จัก พยัญชนะเราไม่รู้จักสระเราไม่รู้จักตัวสะกดหรือเราไม่รู้จักวรรณยุกต์เสียงของมัน เราจะอ่านไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเรียนนั่นเองนะคะแต่ก่อนที่จะเรียนยืนขึ้นมาสนุกกับแม่ไก่ใจดีของเรากันดีกว่า อ้าวเร็ว อ้าวพร้อมไหมยัง พร้อมไหมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกับเพลงแม่ไก่ใจดีค่ะ
ไก่ออกแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง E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  เธอตื่นเช้าตลอด เธอต้อนรับวันใหม่ เธอคือคุณแม่ไก่น้ำใจช่างแสนงาม เธอตื่นเช้าตลอด เธอต้อนรับวันใหม่ เธอเตรียมพร้อมออกไข่ออกไข่วันละฟอง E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  ฉันนั้นได้พึ่งเธอ กินอาหารอร่อย กินอยู่ทุกทุกบ่อย ฉันคอยเธอทุกวัน ฉันนั้นได้พึ่งเธอ กินอาหารวันใหม่ เธอให้ฉันกินไข่แม่ไก่ผู้ใจดี
อ่ะปรบมือให้ตัวเองดังๆเลย อ่านะคะเมื่อสนุกกับเพลงแล้วทีนี้นั่งตัวตรงได้หรือยัง ได้ยังคะ ได้แล้วถ้าได้แล้วตอนนี้ไม่คุยนะคะแล้วก็มาเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะครูจะทบทวนเรื่องของพยัญชนะไทยให้นะคะอ้าวไปดูที่พยัญชนะไทยกันอ่า อ่านพร้อมกันที่ลูกพยัญชนะไทย อ่าพยัญชนะไทยมีกี่ตัวนะ สี่สิบสี่ตัวเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ อ้าวมาแล้วอ้าวตัวแรกคือตัวอะไรคะ กอไก่ อ้าวหยุดก่อน อ่านไม่ได้เหรอคะ เห็นหลายคนไม่ยอมอ้าปากเลย อ่านได้ไหม อ้าวถ้าอ่านได้นะคะอ่านดังๆแล้วเดี๋ยวตัวที่หายไปเราจะได้ทราบด้วยว่ามีตัวอะไรบ้างเอาใหม่กอไก่ใหม่ เอาใหม่ตัวนี้เขามีชื่อว่าชอเชอลูกชอเชอ ตัวที่หายไปคือตัวอะไรคะดอชดาต่อไปค่ะ และเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนตัวนี้ชื่ออะไรนะ ตอบันตักใช่ไหมคะ ไหนใครคิดว่ามันชื่อตอบันตัก โอ้มันร้องไห้เลยเนี่ยหนูเรียกชื่อมันผิดมันชื่ออะไรนะ หนูฝ้ายชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรลูก ตอ ปะตักนั่นเองนะคะปะตักที่ใช้ปักแทงควายเห็นไหมที่เราดูกันนั่นแหละ อ่ะตัวที่หายไปคือตัวอะไรคะ สอฐานตัวต่อไปที่หายไปคือ ทอมุนโทต่อไปค่ะ หยุดค่ะตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ อ้าวกระดกลิ้นด้วยรอเรือตัวต่อไปค่ะ โอ้โหเก่งมากรู้จักชื่อมันหมดเลยแต่เด็กๆรู้จักเสียงมันไหม อ่าแต่ละตัวมันมีเสียงด้วยและเสียงบางตัวก็จะซ้ำกันด้วย นะคะอย่างเช่นตัวอะไรมั่งที่มีเสียงซ้ำกันลอลิงซ้ำกับตัวอะไรลูกลอลิงซ้ำกับตัวลอ